ฮัลโหล สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.Morgan มาอีกแล้วครับ อยู่บนยอดเขารังจังหวัดภูเก็ตครับ นี่คือ บรรยากาศดีมากๆครับ ที่ที่มาชมวิว ได้ทั่วเมืองภูเก็ตนะครับ บนยอดเขารังครับ ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ต ขึ้นมาที่นี่นะครับ อยู่ในตัวเมืองเลย ไม่ไกลนะครับ เขารังใครก็รู้จักนะฮะ ชมดวงอาทิตย์ตกก็ได้ตรงนี้นะ อาทิตย์ขึ้นก็ได้ ถ้าถ้ามา <laughs> ตื่นเช้านะครับ แต่วันนี้ผมมีกีตาร์ตัวนี้ เป็นกีตาร์ที่ผมไปค้นพบเจอในห้องเก็บของนะฮะไม่ได้ ไม่ได้เล่นมานานเกือบ ยี่สิบ กว่าปีอะ Yamaha F นะฮะ F สามหนึ่งศูนย์ นะครับ F สามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้อายุอานามก็ พอสมควร ยี่สิบ กว่าปีแหละนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลย ดูสภาพเละไปเลยนะฮะ และก็ นำไปให้ น้องกันแห่งร้านฮาร์โมนิกภูเก็ตนะครับ เขาเปลี่ยนสายให้ เปลี่ยน bridge ตรงนี้นะครับ nut ตรงนี้ด้วย นี่ครับ เปลี่ยนนี้แล้วก็ ทำความสะอาดสปาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ก็ มาลองเสียงกันดู ผมใช้ อ่า เดี๋ยวลอง ดูก่อน สายเบอร์หนึ่งสองนะครับ เป็นไงฮะ นี่เสียง ผมจะใช้เหรียญบาทนะครับ ในการเป็น pick วง Accept นะครับ ก็มือกีตาร์เขาใช้เหรียญเนี่ยในการโซโล่เหมือนกันนะฮะ เป็นไงฮะเสียงเป็นยังไงกันบ้าง ผมว่า เอ่อไม่ได้เล่นมานานมาก จำเสียงตัวนี้แทบไม่ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วเล่นสบายมือขึ้นเยอะเพราะว่า น้องกันเขาน่าจะปรับคอให้ผมด้วยนะฮะให้ทัชชิ่งมันต่ำลงหน่อย ผมก็เล่นง่าย เอาละครับให้ฟังเสียงกันแค่หอมปากหอมคอนะ เอาละผมไปชมบรรยากาศก่อนดีกว่า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย